งานถนนคนเดินวัฒนธรรม 500 ปี เมืองสองวิถีริมเฮืองที่บริเวณลานอเนกประสงค์ริมน้ำเฮือง อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย มีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนระหว่างสองประเทศไทยลาว โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการระดับรากหญ้าและหน่วยงานได้นำเสนอวัฒนธรรมการกินการอยู่และวิถีชีวิตของคนนาแห้ว รวมไปถึงสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ ไม่ต่างกับบริเวณหาดชลาทัศน์นะคะ ต่อเนื่องหาดสมิลา อำเภอเมืองสงขลาที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยที่ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัว และนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เริ่มเดินทางเข้ามาเที่ยวกันมากขึ้น หลังผ่อนคลายมาตรการ ขณะที่เทศบาลนครสงขลาได้เพิ่มจุดบริการให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนาน ด้วยการติดตั้งชิงช้าริมหาดถึง 10 จุด บริเวณหาดชลาทัศน์ เพื่อเป็นจุดเช็คอินใหม่สำหรับถ่ายภาพสวยๆ คู่กับเกาะหนูเกาะแมว หรือนั่งพักผ่อนรับลมทะเล ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้มีการเปิดแลนด์มาร์คจุดชมวิวแห่งใหม่บริเวณถ้ำเทวาสถิตบนยอดดอยเขาช่องกระจกบนยอดเขาช่องกระจกนะคะ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือหลายองค์ นอกจากจะสร้างแรงศรัทธาด้วยการขึ้นบันได 396 ขั้นแล้ว ยังสามารถมองเห็นภาพมุมสูงของทะเล3อ่าว นั่นก็คืออ่าวน้อย อ่าวมะนาว และอ่าวประจวบได้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ